จัดโปรสุดคุ้มราคาสุดพิเศษ โปรรถอลังปังทุกคันลดสูงสุดมูลค่า ห้าหมื่น บาท รุ่นท็อปเครื่อง หนึ่งจุดหก กับ Toyota All New Corolla Altis จัดมาให้ปี สองพันยี่สิบ ให้เลือกถึง สอง คัน สอง สี ไม่ว่าจะเป็นสี Grey Metallic หรือจะเป็นสีดำ ประวัติดีก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ จองวันนี้เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทขับฟรียาวไปอีก เก้าสิบ วัน เดี๋ยวตามมาชมตัวรถกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็มาเจอเจอน้องแป๊บเสไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้น้องแป๊บมีรถเข้ามาใหม่มาให้คุณลูกค้าเลือก ทั้ง สอง คันปี สองพันยี่สิบ เป็นตัวท็อปเครื่อง หนึ่งจุดหก จี นะคะ เป็น Toyota All New Corolla Altis นะคะ นี่ด้านหลังสวยๆ คันนี้เลย มีทั้งสีดำและสี Grey Metallic ประวัติดีฟรีดาวน์ได้จอง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะ วันนี้น้องแป๊บจัดโปรโมชั่นดอกเบี้ยสุดคุ้มมาให้ นอกจากรถอลังปังทุกคันแล้วนะคะ จัดโปรดอกเบี้ยมาให้จุกๆ หนึ่งจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น คุ้มสุดคุ้มสำหรับเดือนนี้ ลูกค้าที่ออกรถเดือนนี้ ได้โปรนี้ถือว่าคุ้มมากๆ และมีโปรขับฟรียาวไปอีก เก้าสิบ วันเลย เดี๋ยวตามมาชมสภาพตัวรถทั้งภายนอกภายในกันเลยจ้า และนี่ก็คือเจ้าสุดหล่อที่แป๊บจะพามาชมวันนี้ เป็นตัวท็อปเครื่อง หนึ่งจุดหก จี กับ Toyota Corolla Altis เป็นตัว All New โฉมหน้า Minor Change มี สอง สีให้เลือก ใครชอบสีดำโทนเข้มมาจัดไปได้เลยในราคาสุดคุ้มราคาสุดพิเศษ หรือใครอยากได้สีใหม่สีหายากกับสี Grey Metallic หรือสีเทาเขียวของเรานั่นเอง ได้รถสวยๆโฉมหน้า Minor Change ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ตัวนี้ สภาพสวยๆ ผ่อนค่างวดเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ แปดพัน บาท ออกห้างป้ายแดงตัวน้องเกือบ เก้าแสน มาจัดที่นี่ราคาสุดคุ้ม น้องแป๊บจัดโปรโมชั่นให้ในราคา สี่แสน กว่าบาทเท่านั้น ได้ปี สองพันยี่สิบ เดี๋ยวไปชมคันแรกกันก่อนเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาเจ้า Toyota Corolla Altis คันนี้น้องแป๊บให้ในส่วนของตัวสีดำ ตัวนี้เป็นโฉมหน้า Minor Change กระจังหน้าแบบสวยๆ คาดด้วยแถบโครเมียม โลโก้ใหญ่ของ Toyota ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดหก จี นะคะ กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าสีดำแบบรังผึ้ง มีช่องระบายความร้อนได้ดี ไฟหน้า โปรเจคเตอร์สภาพสวยๆ มาพร้อมหลอดไฟลูกแก้ว ดูคมดูสวย ตัวกรอบไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ตัวนี้รถสวยรถเดิม ตัวรถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ ตัวนี้ได้ล้อแม็กเดิมโรงงาน สภาพสวยๆ คันนี้ เราเปลี่ยนยางมาให้ใหม่แล้วนะคะ ดอกยางหนาๆ เน้นๆ แบบนี้เลย ลูกค้าสามารถใช้งานต่อกันไปอีกได้ยาวเลยนะคะ ตัวนี้ได้ยาง สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก นะคะ เป็นยางขอบ สิบหก สภาพสวยยางปีใหม่ทั้ง สี่ เส้น สภาพด้านข้างตัวรถเคาะเสียงฟังสีสีเบาบาง ตัวนี้รถสีเดิมนะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อ ไม่มีกอไม้ ด้านบนจะคาดด้วยแถบโครเมียมสวยๆ ให้ดูทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ตัวนี้กระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวให้ด้วย กระจกปรับไฟฟ้าเบ้ามือจับโครเมียม ตัวนี้นะคะฟิล์มเดิม กระจกเดิมโรงงาน เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวความเดิมของตัวรถนะคะ แผงประตูคุมโทนด้วยโทนสีดำ สภาพเดิมๆเนี่ยแป๊บให้ดู ในส่วนของตัวเม็ดอาร์คนะคะ ให้ดูความเดิมของตัวรถแข่งนิดนึงนะคะคุณลูกค้าคะรถเดิมต้องดูเม็ดอาร์คนะเม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายกันแบบทุกจุดแบบนี้เลย ให้ดูว่ารถโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนัก ไม่มีโดนข้างมา ตัวน็อตเดิมสามารถตรวจสอบจากแผ่นเพจได้เลยนะคะ นี่ตัวนี้สภาพสวยๆ ตัวน็อตต่างๆ เดิมโรงงานไม่มีรอยขยับขับเคลื่อนแต่อย่างใด ตัวนี้สภาพสวยภายในกว้าง มาดูเม็ดอาร์คฝั่งประตูด้านหลังกันบ้าง ลูกค้าขา ตัวนี้รถสวยเดิมจริงไหม มาดูเม็ดอาร์คกันเลยจ้ะ นี่แข็งนิดนึง คันนี้เป็นสีดำราคาสุดพิเศษ ประวัติดีฟรีดาวน์ได้ด้วย ตัวนี้โครงสร้างเดิม เรามีการตรวจรถนะคะ จากบริษัทชีเชอร์ จากประเทศเยอรมนี หรือ Full Inspection จากประเทศญี่ปุ่น ตัวนี้โครงสร้างเดิมมากกว่า ห้าร้อย กว่ารายการ เชื้อเพลิงตัวนี้รองรับ อี ยี่สิบ อี แปดห้า ได้ เบนซิน เก้าหนึ่ง เก้าห้า ได้หมด ตัวยางทั้งสี่ล้อ เป็นยางปีใหม่ดอกยางหนาสภาพพร้อมใช้งาน เราเปลี่ยนยางมาให้แล้วนะคะ เดี๋ยวมาชมสภาพด้านหลังของตัวรถกันบ้าง ตัวนี้ด้านหลังมีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้สองตำแหน่ง ด้านหลังตัวรถคาดด้วยโครเมียม ระหว่างไฟเลี้ยวด้านข้างทั้งสองฝั่ง ตัวนี้ไฟด้านหลังสามารถใช้งานได้แบบปกติ ไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆ นี่สภาพสวยๆกันเลย เดี๋ยวแป๊บให้ดูในส่วนของตัวสภาพภายในตัวรถกันบ้าง สำหรับคันนี้ได้ในส่วนของตัวเบาะหนังสีดำสวยๆ ไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ ตัวเบาะต่างๆ สวยเดิม สวยกิ๊บมากๆ ตัวนี้ติดตั้งคาร์ซีทสำหรับเด็กอ่อนได้ด้วยนะคะ มีเข็มขัดนิรภัยมาให้เรียบร้อย ด้านหลังก็จะมี เอส อาร์ เอส Airbag คู่หน้ามาให้ ตรงนี้ถุงลมนิรภัยมีทั้งหมด เจ็ด ตำแหน่งสำหรับคันนี้นะคะ พื้นพรมต่างๆ สวยเดิม ตัวนี้นะคะ รุ่นก่อนหน้านี้จะเป็น Power Outlet ตัวนี้จะให้มาในส่วนของตัวแอร์ด้านหลังนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายนั่งแบบสบายๆ แอร์เย็นฉ่ำเพลงเพราะแน่นอน สำหรับแผงประตูด้านข้างก็จะคุมโทนด้วยโทนสีดำนะคะ นี่สภาพสวยๆ มีปุ่มล็อกเด็กมาให้เรียบร้อย ความปลอดภัยมีมาให้ครบครันกันเลย เดี๋ยวมาดูฝั่งคนขับกันบ้าง คันนี้แผงประตู กระจกปรับไฟฟ้า กระจกมองข้างปรับไฟฟ้ามาให้พร้อม สภาพภายในคุมโทนด้วยโทนสีดำสวยๆ คันนี้ได้พวงมาลัย multifunction รับสายวางสายได้หมดเลย หน้าจอจะเป็นแบบ pop-up นะคะ ตัวนี้สามารถฟังเพลงวิทยุ เอ็ม พี สาม ได้หมดเลย ช่องใส่ ซี ดี ตัวนี้รับสายวางสายได้หมดเลย มาดูระบบแอร์กันบ้าง ตัวนี้ได้แอร์ออโต้นะคะ คุณลูกค้าแอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอน เป็นเกียร์ออโต้ด้วยตัวนี้ เจ็ด speed สภาพภายใน ฝั่งคนขับและผู้โดยสารด้านหน้า เบาะสวยเดิม สีดำออกแบบมาแบบรูปแบบใหม่นะคะ ให้ดูสบาย ดูหนากว่าเดิม เดี๋ยวมาดูฝ้าด้านบนต่างๆ ตัวนี้ฝ้าเดิมนะคะ สภาพสวยๆ กิ๊บๆเลย ไฟต่างๆนะคะ ด้านบนก็สามารถใช้งานได้ ตัวนี้ก็จะไม่ให้มาในส่วนของตัวช่องใส่ช่องใส่แว่นตาจะไม่มีมาให้นะคะ กระจกต่างๆใช้งานได้ มีช่องเก็บ ช่องเก็บคู่มือมีมาให้ครบนะคะ ช่องใส่ของต่างๆ ระหว่างเบาะคนขับตรงนี้ก็มีมาให้นะคะ เป็นเก๊ะเก็บของสวยๆ กว้างๆ ตรงนี้ เดี๋ยวแป๊บพามาชมในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะ สภาพห้องเครื่องกับด้านหลังของตัวรถนะคะ ตัวนี้เป็นกุญแจรีโมทแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวมาดูสภาพด้านหลังของตัวรถกันก่อนเลย ตัวนี้ฝากระโปรงด้านหลังเดิมๆนะคะ ตัวนี้ข้างในกว้างขวางโอ่โถงมากๆ นี่มีไฟด้านบนมาให้ด้วย เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวยางอะไหล่นะคะ ยางอะไหล่แม่ไม้แม่แรงก็มีมาให้ครบครันเลยนะคะ ประแจแม่แรงต่างๆ สวยเดิมซีลเดิม มาดูด้านหลังกันก่อนเลย ตัวน็อตต่างๆ สวยเดิมโรงงานนะคะสำหรับด้านหลังของตัวรถ รถไม่มีโดนหลังมานะคะ โดนข้างมาแต่อย่างใดเลย เดี๋ยวแป๊บให้ดู ตัวนี้ สภาพห้องเครื่อง สภาพด้านข้างของตัวรถซ้ายขวาหน้าหลังก็คือกริบมากๆ สวยมากๆ และใหม่มากด้วย เดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องเครื่องกันก่อนเลยสำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์ใหม่ สภาพสวยคานเดิม ตัวน็อตไม่มีรอยขยับขับเคลื่อน ฝากระโปรงเดิมโรงงาน นี่ตัวน็อตมอกสามารถตรวจเช็คได้ เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายทุกจุดนะคะ คุณลูกค้าคะตัวนี้ให้เห็นถึงความเดิมของตัวรถ เรียกได้ว่าตัวน็อตเดิม อาร์ตแต้มสีมีมาให้เห็นแบบเด่นชัดก่อนออกรถเรามีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะคะสองครั้ง สองหมื่น กิโล ตัวนี้เครื่องพันหกเครื่องยนต์ใหม่นะคะรองรับเชื้อเพลิง อี ยี่สิบ อี แปดห้า ได้หมดเลยนะคะสำหรับตัวนี้ใครที่สนใจคันนี้เนี่ยปั๊บมาย้ำสเปคกันอีกครั้ง คันนี้เป็น Toyota Corolla Altis เครื่อง หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันยี่สิบ เป็นตัว All New โฉมหน้า Minor Change สภาพสวย ภายในเป็นเบาะหนังนะคะ คันนี้จัดโปรโมชั่นราคาสุดพิเศษอยู่เพียงแค่ สี่แสน เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้าขาได้สีดำโทนเข้มสภาพสวยๆแบบนี้เลย ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ ผ่อนอยู่เพียงแค่ แปดพัน บาทตลอดสัญญาเท่านั้น ผ่อนสูงสุด แปดสิบสี่ งวด เดี๋ยวมาชมอีกคันหนึ่งนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบในส่วนของสีที่หายาก นานทีจะมีเข้ามากับสี Grey Metallic นะคะ หรือว่าสีเทาเขียวสีเทาใหม่ของเรานั่นเอง ตัวนี้ก็จะได้กระจังหน้านะคะ เป็นตัว Minor Change เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ตัวนี้มาพร้อมโลโก้ใหญ่ๆตรงกลาง เป็นโครเมียม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ เป็นไฟหน้าลูกแก้ว สภาพสวยๆ กระจังหน้าใหญ่ คุมโทนด้วยโทนสีดำนะคะ มีช่องระบายความร้อนมาให้เรียบร้อย ตัวนี้นะคะ ไม่ใส่ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกก็สวยแล้วนะคะ หรือใครอยากจะแต่งเพิ่มในส่วนของไฟไฟตัดหมอกก็ได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวแป๊บพามาชมสภาพด้านข้างของตัวรถกันนิดนึง ก็อย่างที่บอกนะคะ รถของเราเราเน้นรถสวย ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อ ไม่มีกรอไมล์แน่นอนนะคะ สภาพสีตัวรถก็คือเดิมๆนะคะ รถสวยเดิม ตัวนี้มาดูในส่วนของตัวล้อกันก่อน ตัวนี้ได้ยางปีใหม่นะคะ ตัวยางเราเปลี่ยนมาให้เป็นยางปีใหม่ ดอกยางหนาๆปี สองพันยี่สิบสาม นะคะคุณลูกค้าขาเป็นยาง สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก เป็นยางขอบ สิบหก เป็นล้อแม็กเดิมโรงงาน สภาพสวยๆทั้งสี่ล้อ ตัวนี้ด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างก็จะประกอบไปด้วยไฟเลี้ยวมีมาให้ ตัวนี้จะคาดด้วยแถบโครเมียม กระจกเดิมโรงงานจากศูนย์โตโยต้า ใครอยากจะออกรถตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มมาก ขับขี่ไปนะคะ เลขไมล์ได้ถึง หนึ่ง ล้านกิโลนะคะ ยังใช้งานได้ รถไม่จุกจิก สภาพสวย เดี๋ยวแป๊บให้ดูในส่วนของตัวแผงประตูในส่วนของตัวเม็ดอาร์คกันก่อนเลย นี่สภาพตัวรถนะคะ ให้ดูถึงความเดิมของตัวเม็ดอาร์คของตัวรถนะคะ แข็งนิดนึงนะคะคุณลูกค้าค่ะ ตัวเม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายทุกจุดแน่นอน รถสวยรถเดิมนะคะ ลูกค้ามาที่นี่นะคะ มาออกรถกับเสรีไทยบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆเลยจ้ะพี่จ๋า นี่มาดูในส่วนของตัวเม็ดอาร์คนะคะ ตัวนี้เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายกันแบบทุกจุดนะคะ ระยะห่างระหว่างเม็ดอาร์คก็เท่าๆกันนะคะ ตัวนี้ นี่ ตัวนี้รถสวยเดิม แผ่นเพจสามารถตรวจเช็คได้ตัวน็อตต่างๆ สวยเดิม แผงประตูด้านข้างนะคะ สวยๆ กิ๊บๆแบบนี้เลย มีเม็ดอาร์คมาให้ด้วย ลูกค้าสามารถตรวจเช็คได้เลยว่ารถที่นี่รถสวยจริง เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งนะคะสำหรับตัวเม็ดอาร์คของตัวรถให้ดูกันทั้งสี่บานประตูไปเลยนะคะ สำหรับด้านหลังเม็ดอาร์คก็กลมสวยเรียงรายกันแบบทุกจุด ตัวน็อตต่างๆ ไม่มีรอยขยับขับเคลื่อนไม่โดนข้างมาอย่างแน่นอน ลูกค้าสามารถมั่นใจ รถที่เสรีไทยของเราได้เลยนะคะเราขายรถสวยรถดีการันตีได้เลย เชื้อเพลิงตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะรองรับ อี ยี่สิบ อี แปดห้า ได้หมดเลย ตัวยางยางใหม่ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้ตัวด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะคะเป็นตัวใหม่แล้วเป็นโฉมหน้า minor change แล้ว ด้านหลังของเขาก็จะมาพร้อมกับนี่เลยนะคะ โลโก้ใหญ่ ๆ ได้มาตรฐานนะคะคาดด้วยแถบโครเมียมระหว่างไฟด้านหลังซ้ายขวา ไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้แบบปกติ ตัวนี้จะมีอักษรด้านหลังนะคะ Corolla Altis ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุด หก จี นะคะ เป็นตัวท็อปสภาพสวยๆ แบบนี้เลย เดี๋ยวมาชมสภาพภายใน ห้องผู้โดยสารด้านหลังกันนิดนึง เดี๋ยวแป๊บให้ดูในส่วนของตัวเม็ดอาร์คทั้ง สี่ บานประตูนะคะ ตัวนี้บอกก่อนเลยว่าแข็งนิดนึงนะคะ คุณลูกค้าขาไม่เคยไม่เคยแกะไม่เคยแงะมานะคะในส่วนของตัวเม็ดอาร์คด้านหลังนี่ กลมกิ๊กสวยเดิมนะคะ ให้เห็นทั้งทั้งสี่บานประตูเลยค่ะลูกค้าค่ะ ภายในก็จะคุมโทนด้วยโทนสีดำนะเป็นเบาะหนังสีดำทำความสะอาดได้ง่าย บอดี้กว้างนะคะ ลูกค้าสูงก็สามารถนั่งด้านหลังได้สะดวกสบาย เข็มขัดนิรภัยมีมาให้ ติดตั้งคาร์ซีทสำหรับเด็กอ่อนมีมาให้ตัวนี้นะคะ ความปลอดภัยถุงลมนิรภัยมีมาให้เจ็ดตำแหน่ง ด้านหลังของเขา ก็จะมีในส่วนของตัวช่องแอร์มาให้นะคะ ออกแบบมาคล้ายๆกับแบบให้เห็นถึงสภาพอากาศของเมืองไทยนะคะ ก่อนหน้านี้จะเป็น power outlet ถ้าเป็นรุ่นก่อนก่อนหน้านี้นะคะ พื้นพรมต่างๆ สวยเดิมนะคะ ใหม่กริบเราทำความสะอาดเราล้างมาให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวน็อตต่างๆ สวยเดิมโรงงาน รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม มีปุ่มล็อกเด็กมาให้เรียบร้อยนะคะ ความปลอดภัย ทั้งเด็กและผู้ใหญ่มีมาให้ครบนะคะ คุณลูกค้าคะ ตัวนี้ สภาพภายในให้ดูสภาพภายในกันนิดนึง แผงประตู ด้านซ้ายยังเนียบกริบนะคะ ไม่มีรอยฉีกรอยขาดตัวนี้ กระจกปรับไฟฟ้า กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า เดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตัวเม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายทุกจุดหรือเปล่า นี่พี่ๆดูได้เลยว่าเม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายกันแบบทุกจุด ให้เห็นว่ารถโครงสร้างเดิมนะคะ รถสวยเดิม ตัวน็อตต่างๆนะคะ มีมาให้ครบเลยนะคะ นี่รถสวยไม่มีรอยแกะรอยแงะ เบาะภายในนะคะ จะได้ในส่วนของตัวเบาะหนังสีดำคู่หน้า ตัวนี้พวงมาลัย multifunction รับสายวางสายปรับโหมดได้ หน้าจอ pop-up สีดำจอใหญ่ ใส่ซีดี ฟังเพลง แอร์เย็นเพลงเพราะตัวนี้ ได้แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้ สภาพสวยๆ ฝ้าด้านบนไฟต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้ปกติเลย ตัวนี้ก็ออกแบบมาตัวเบาะสวยเบาะใหญ่ และนุ่มนั่งได้สบายนะคะ ไม่ปวดเมื่อยหลังแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันนิดนึงนะคะ นี่ห้องเก็บของด้านหลังนะจ๊ะสำหรับอัลติสเขาให้มาใหญ่มาก มีไฟไฟเบรกด้านหลังตรงนี้ให้ด้วยนะคะ มีไฟด้านหลังมาให้พร้อม ตัวนี้ภายในกว้างขวางโอโถนะคะ ประแจแม่แรงนะคะ ประแจแม่แรงมีมาให้ครบ ยางอะไหล่ยางสแปร์ยังไม่ได้ใช้งานนะคะ คุณลูกค้าคะ นี่สภาพสวยๆน็อตน็อตตัวเดิม น็อตเดิม ฝากระโปรงเดิม เรียกได้ว่าใครได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มมากๆค่ะ คุณลูกค้าค่ะ รถสวยมาก เดี๋ยวไปดู หัวใจหลักเป็นห้องเครื่องของตัวรถกันบ้าง สีใหม่นะคะ สี grey metallic เดี๋ยวแป๊บให้ดู ในส่วนของตัวห้องเครื่องกันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้ เป็นเครื่องยนต์ใหม่นะคะ นี่สภาพห้องเครื่องของเขา ตัวเครื่องยนต์สวยเดิมใหม่กริบไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ ตัวนี้ เม็ดอาร์คกลมสวย ซีลเดิมโรงงาน คานหน้าเดิมนะคะ ตัวน็อตต่างๆ สวยเดิม ไม่มีรอยขยับกับเคลื่อนเลย ก่อนออกรถจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ เราเช็คแบตเตอรี่ให้นะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าออกรถที่นี่ รถสวยแน่นอน ตัวน็อตต่างๆนะคะ ฝากระโปรงเดิม มอกตรวจเช็คได้นะคะ เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายทุกจุดกันไปเลยนะคะ นี่ให้เห็นถึงความเดิมซีลเดิม นี่ทำแบบนี้นะคะ ให้ดูนะคะ จะมีรอยแบบเป็นรอยเล็บนะคะ ตรงนี้ เป็นรอยเล็บให้ดูว่ารถเดิม ตัวนี้เป็นเครื่องพันหกนะคะ หนึ่งจุดหก จี เป็นตัวท็อปนะคะ ตัวนี้ใช้งานได้ง่าย เครื่องยนต์เนี้ยบนะคะ นี่ใครที่สนใจคันนี้เดี๋ยวแป๊บมาย้ำสเปคกันอีกครั้ง ใครที่สนใจสีเทาเขียวหรือว่าสี grey metallic คันนี้เป็น Toyota Corolla Altis เครื่อง หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันยี่สิบ ในราคาสุดพิเศษ ห้าแสนเก้าพัน บาทเท่านั้น ตัวนี้ผ่อนค่างวดเพียง เก้าพัน บาทตลอดสัญญา ประวัติดีก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ ออกง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ คุณลูกค้าขาใครที่สนใจ อยากจะได้รถสวยรถเดิม รถดีที่มีคุณภาพ เรามีบริการนะคะ จัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่ ส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้าน มีบริการหลังการขาย มีการตรวจเช็คโครงสร้างนะคะ จากบริษัท Blue Inspection จากประเทศญี่ปุ่น ลูกค้าสามารถมั่นใจได้เลยว่ารถโครงสร้างเดิมรถสวยนะคะ ราคาสุดพิเศษ ราคาสุดคุ้ม และเรามีโปรโมชั่นจัดโปรหนักๆมาให้ลูกค้าสำหรับเดือนนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ้า Toyota Corolla Altis โฉมหน้า All New ที่แป๊บพามาชมวันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะ มีให้เลือกทั้ง สอง คัน สอง สีไม่ว่าจะเป็นสี grey metallic หรือว่าสีดำด้านหลังนะคะ รถสภาพสวยทั้งภายนอกและภายใน ที่สำคัญเดือนนี้แป๊บจัดโปรมาให้นะคะ จองเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ออกรถวันนี้กับดอกเบี้ยสุดพิเศษนะคะ หนึ่งจุดห้าเก้า ขับฟรียาวไปอีก เก้าสิบ วัน ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี สอง ครั้ง สองหมื่น กิโล ออกรถเดือนนี้มีบัตร เอส อาร์ ที Family Card มาให้ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งาน ใครที่สนใจตัวนี้บอกก่อนเลยว่าประวัติดีก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากออกได้ทุกอาชีพนะคะ ใครสนใจรถสวยรถเดิมรถดีที่มีคุณภาพ สนใจก็สามารถโทรหาแป๊บได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก เก้า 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 นะคะ สนใจรถ Toyota Corolla Altis โฉมหน้า All New ทักหาแป๊บมาได้เลยนะคะ